สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอดามาตามน้องจินดา น้องจินดาให้เลขสองตัวเน้นบนพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าน้องจินดาเพิ่นให้เลขตัวใดไปเลยค่ะ น้องเอ้ยบ้านน้องอาฝนตก ตกอย่างแรงเลยพี่น้องเอ้ยฝน ตกอย่างแรงเลย น้องนะ ฝนตกจนว่า แม่น้องอดาฝนตกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศตอนนี้ฝนตกอย่างแรงพี่น้องเอ้ย น้ำไหล ตามทาง ตกแบบบ่มีลมบ่มีแรงพี่น้องตกไปลงมาแบบบ่มีฟ้าร้องพี่น้อง ตกลงมาแบบ พากันติดฝนเหมือนพี่น้อง เด็กน้อยพากันติดฝนเหมือนนั่ง
ถามเนาะเนาะ ก็ไปจุกเนาะ อีบ่มีวิญญาณ ถามเนาะอีจุกอีบ่มีวิญญาณก็จะกระโต เชื่อบ่ ฮะ
ตามน้องจินดาถึงบ้านพี่น้อง มาเมื่อเช้าบ่พอพี่น้องมาเมื่อเช้าบ่พอว่าพี่น้องพอยังพอน้องน้องจินดาไปใช้มาลูก
ซ้ำนะไม่น่าซ้ำนะ
ไปดำนา
เวลาไปดำนา ป้าตัวพี่น้องคนอื่นเขาเขาหากระตกกะพี่น้องน้องจินดาได้ดำนาแล้วพี่น้องใกล้แล้วไป ใกล้แล้วแล้วติลูกอืมพี่น้องน้ำหลายบ่ ฝนตกเด้พี่น้อง ฝนตกพี่น้องช่วงนี้มันฝนตกพี่น้องน้องจินดาเพิ่นก็ หากมาแต่ดำนาพี่น้องคำเลยเด้นี่ หากมาแต่ดำนา น้องจินดาพี่น้องวันนี้น้องจินดาวันนี้ อัน ดำนาดำดำนา ดำนาน้ำก็ท่วมนะลูกดำแล้วฝนตกน้ำก็ท่วมติลูก อืมตอนนั้นเนาะพี่น้องพี่น้องพี่น้อง เอาน้องจินดางวดที่แล้วบอกเขาพี่น้องเด้องวดนี้เนาะพี่น้องเฮาก็มาถามกันพี่น้องแต่เลขก็มีเขาไม่รุดนะพี่น้องเนาะอย่าว่ากัน เลขก็มีเขามีรถบ่ว่ากันพี่น้อง เฮาก็เบิ่งว่างวดนี้น้องจินดาเพิ่นสิให้ตัวใดพี่น้องเฮาก็ถาม พี่น้องช่วงนี้หนาหน้าพี่น้องเด็กน้อยสำนีก็ต้องไปดำนาลูกเนาะต้องซอยพอซอยแม่พี่น้องเด็กน้อยบ้านแม่น้องดานะ ใหญ่ขึ้นมาแน่พอใช้เวียกใช้งานได้เพิ่นก็สิเฮ็ดซอยเฮ็ดเฮ็ดซอยพอซอยแม่ลูกเนาะ น้องจินดาอ้าวน้องจินดา งวดนี้จะให้ตัวใด เอฟ ซี
สองหนึ่ง
สองหนึ่งติลูกสองหนึ่งนี่ล่างหรือบน
บน
บนบ่สองหนึ่ง สองหนึ่ง สองหนึ่งหนึ่งสองบนเนาะพี่น้องเนาะ
สองหนึ่งหนึ่งสอง
สองหนึ่งบนน้องจินดาวะ สองหนึ่งหนึ่งสองพี่น้องน้องจินดาวะเป็นยังน้องแม่น้องดากลับให้พร้อมเลยพี่น้องเด้อหนึ่งสองสองหนึ่งอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเลขก็มีเขามีรถพี่น้อง สรุปเลขน้องเลขของน้องจินดาพี่น้องโอ้แมงดาเขียนผิดเขียนถูกอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเขียนไปเขียนมามันออกไปนี่ น้องจินดาบอกเลขหนึ่ง หนึ่งกรกฎาคมน้องจินดาให้สองหนึ่งหนึ่งสองพี่น้องให้สองหนึ่งบนนะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ้งพี่น้องบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้องแม้กระทั่งแม่น้องดาก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้องแม่น้องดาก็เป็นแค่สื่อนำเสนอพี่น้อง ก็เฮาก็ไปเปรียบเทียบเบิ่งหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งพี่น้องมักกะจัดบ่มักกะเบิ่งเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้อง บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้องแม่น้องดากะ ที่เลขที่ผ่านมาพี่น้องเนาะเลขงวดที่ผ่านมาวันที่สิบหกมิถุนายนหกแปดกะเฮากับ วันที่สิบหกมิถุนายนหกแปดเลขกะบ่เข้าพี่น้องเอ้ยหลายสำนักเลยพี่น้องเอ้ย น้องๆหรือหลายสำนัก หากกับน้องพี่น้องบ่แน่บ่นอนพี่น้องเลขก็มีเข้ามีหลุดพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อไปเปรียบเทียบหลายอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งพี่น้อง น้องจินดาให้มาแล้วพี่น้อง เลขสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งเน้นบนเด้อพี่น้องเด้อ แมงดาเขียนไปเขียนมาก็ได้ ขาทิมพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเขียนก็อ่านได้บ่พี่น้องพี่น้องอ่านออกบ่น้อพี่น้อง ตัวหนังสือลาวไทยผสมกันพี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณน้องจินดาหลายๆที่ให้แนวทางขอให้ เอฟ ซี ปังๆกับน้องจินดาด้วยนะคะ น้องจินดาก็เป็นเด็กน้อยที่ขยันพี่น้องบ่อยู่ซื่อๆอายุซ้ำนี้เพิ่นก็ไปดำนาซอยพ่อแม่ได้แล้วพี่น้องกลับมากันหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำล้างถ้วยล้างจานให้พ่อแม่ได้แล้วซ้ำนี้ ก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณน้องจินดาหลายๆที่ให้แนวทางขอให้ เอฟ ซี โชคๆมันๆกับน้องจินดานะคะ บ้านพี่น้องเรียกหวายยังบ้านบ้านนั้นแม่น้องดาเรียกหวายป่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่คือหวายป่าพี่สาวแมงดาไปหามาจากป่าพี่น้อง หวายน้อยๆนะพี่น้องนะ หวายน้อยก็ดอกกระเจียว <laughs> ไปดอกกระเจียว
ดวงมันเพิ่น
หวาย มาแต่ป่าคือหวายพี่น้องกำลังสิพากันแกงหวายพี่น้องนั่นแหละค่ะแกงหวายใส่เห็ดเผาะพี่น้องเอ้ยนี่ หวายหน่อยกำลังปอกเอามาลูกมาไหนเห็ดเผาะได้ไหมนี่ไงเห็ดเผาะพี่น้องเห็ดเผาะฝ่ายได้พี่น้องเด้อนี่
ดู
นอนได้อีกดอกประมาณสองโลได้อยู่พี่น้องเห็ดเผาะฝ่าย
หนัง
พอนังได้เนี่ย พอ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 นังคือ บ่เห็ดเพาะอันเห็ดเพาะนางคือเป็นอ่ะสิ
อ่ะมันเอาในไหหน้า
อ๋อ เห็ดเพาะนางแต่มันบอกเป็นสีดำเลยพี่น้องเด้อนี่ เห็ดเพาะพี่น้องนี่ ได้ประมาณสองโลได้อยู่ดอกพี่น้อง เราก็มาทำการล้างพี่น้องล้างแล้วก็แกงพี่น้องมาเด้อมากินแกงเห็ดเพาะน้ำแม่น้องนาดาน้องอันดากับน้องนาดาเรียกเรียก เอฟ ซี มากินแกงเห็ดเลยลูกเร็ว อ่ะพูดดูมากินแกงเห็ดกับนาดานะคะ
แกงเห็ด
เออไหนไหนนั่งลงมานั่งลงนั่งลงดีนะพูดกับ เอฟ ซี ดีๆอ่ะ
ไม่นะ
นี่นี่นี่พี่น้องไหนมาอ่ะอ่ะ
โม่หัน
อ่ะนาดานาดาดูทางนั้นแต่แกงทางนั้นแกงเห็ดแล้วพี่น้องน้องน้อง
เพียงอีกอันนั้น
น้องนิวกับน้องดากำลังจะแกงเห็ดแล้วพี่น้อง
แก
เดี๋ยวพาใช่
มากินแกงเห็ดค่ะ
มากินแกงเห็ดอะไรคะ
มากินแกงเห็ดเพาะ
แกงเห็ดอะไรคะ
นะคะ กินแกงเห็ด
แกงเห็ดเพาะค่ะเห็ดเพาะหนังป้าหนูไปหามา
ป้าหนูไปหามา
ป้าได้เยอะมากๆเลยเหมือนได้เกือบกะละมังนึงค่ะนี่
นี่
อืมเห็ดเพาะหนังพี่น้อง สดๆเลยจากมาจากป่าพี่น้อง
นี่ค่ะ
อืมหนูเคยกินไหมคะ ไม่เคยกินเหรอ ไหนเรียก เอฟ ซี หน่อยแม่แม่ เอฟ ซี อ่ะพูดก่อนค่ะ
แม่แม่ เอฟ ซี
มากินแกงเห็ดเพาะกับหนูนะคะ
กินแกง
ที่ประเทศลาวมีเห็ดเพาะกำลังออกค่ะ อายพูดพูดดังๆเลยพูดดังๆดิ แล้วก็บอกเลขด้วยค่ะเลขยอกอะไร <laughs> จีจูนอีกแล้วจีจูนทั้งปี จีจูนอะไรจีจูนอะไรนะ
สี่ศูนย์เจ็ด
เลขออกสี่ศูนย์เจ็ดโอ้โหเลขน้องอันดาสี่ศูนย์เจ็ดทั้งปีพี่น้องเอ้าเดี๋ยวจะลงให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อสี่ศูนย์เจ็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยน้องอันดา <laughs> ถามที่ไรเลขก็ออกสู่สี่ศูนย์เจ็ดพี่น้องเอ้าบ่แน่เลยพี่น้องงวดนี้อาจจะเป็นสี่ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ดสี่เนี่ยก็ได้ว่าไปพี่น้องเอ้ยเนาะเออ พอมีมีเห็ดเพาะเห็ดเพาะกลมๆต้องมีลูกศูนย์ใช่ไหมลูกอืม อ่ะ อ่าน้องอันดาน้องอันดาทำอะไรอ่ะ เนี่ยกำลังทำกับข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อน้องอันดาบอกเลขพี่น้องเหรอทำขนมน้ำตาลโอ้โหเรียก เอฟ ซี กินด้วยสิคะ ไม่
ไม่
เรียก เอฟ ซี เอฟ ซี
ไอจิวยังไม่ได้ตัว
ไอ เอฟ ซี จ๋า
อะไร
กินแกงเห็ดเพาะกับหนูด้วยค่ะนะเห็ดเพาะพี่น้อง
กัน
อืมอันนี้คือเห็ดเพาะพี่น้องเห็ดเพาะหนังได้ประมาณเกือบเต็มกะละมังพี่น้องนี่ทางนี้ก็ไปปอกหวายพี่น้อง นี่คือหวายนะคะ